ตัวนี้เปิดอันนี้ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับ
สายกระทบ
ครับสายกระทบ เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทก็คือกันครับ
ราคาซ้ำกัน
ครับ แต่ว่าเพิ่นทับได้เดือนกว่านี่แหละครับ
ผสมไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาหนึ่งเดือนเต็ม
ครับ
นะครับผ่านรอบแล้วพี่น้องเปิดแล้วเปิดจักบาทครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้เปิดสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับ
ราคาห้อง
ครับราคาห้องต่อได้ครับ
ค่ายสูง
เป็นสายของบราห์มันนี่นะครับ
อืมเปิดไปจักบาทพอ
เปิดเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ราคาห้อง
ครับต่อต่อได้ครับ
ต่อได้พร้อม
ครับเพราะว่า
สวัสดีครับพี่น้องจูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับช่องของคลิปการเกษตรสาระดีๆฝากพี่ต้อนน้องสื่อกลางการซื้อขายงัวควายครับมื้อนี้อยู่กับบ่าวจูนผู้บ่าวนากรมคนอีสานบ้านอยู่เขตเทศบาลให้งานอบตครับคลิปนี้บ่าวจูนสิพาพี่พาน้องอ่ามาหาพอสีนะครับเนาะสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพอสีพิกัดบ้านหน้าแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญครับพี่น้องมื้อนี้เปิดให้พี่น้องเบิ่งทั้งหมด
สี่โต
สี่โต
ครับ
นะครับเนาะราคาเก่า
ครับ
มาตรฐานพอสี
ครับ
งวดนี้มีแบบใดนะนี่มีประกันทองน้ำบ่
มีประกันท้องแม่หนึ่งครับ
ประกันทองแม่นึงพร้อม
ครับ
เอาไว้สุดท้าย
ครับ
<laughs> ให้พี่ให้น้องเบิ่งกันครับ
ครับ
โอ้ตะวางามๆเด้พี่น้องชุดนี้พอสีจัดให้นะครับเนาะอาจังได้กับฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์จูน ไลฟ์ เด้อ by หัวดง ซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนเฮ็ดคลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเมืองงงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องอ่ามาเริ่มตัวแรกเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาตัวตัวนี้เลย
ตัวนี้ครับ
เปิดจักบาทครับนี่
ตัวนี้เปิดอันนี้ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับ
สายกระทบ
ครับสายกระทบ
ลูกจักโตแล้ว
ลูกได้สองตัวครับ
ตัวที่สองในท้อง
ครับนี่
อ๋อผสมไปแล้ว
สมสม ครับสมพอนี่ครับ
ผสมพอนี่พี่น้องอ่าพอช็อกโกแลตนะครับเนาะอ่า ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับเจ็ดช็อกโกแลตนะครับผสมเมื่อวันสิบสามอ่าธันวาที่ผ่านมาหนึ่งเดือนเต็ม
ครับ
นะครับเดือนครับอีกจักมือเฮ้ยนี่เดือนนิดๆเดือนครึ่ง
ครับเดือนนิดๆนี่แหละครับ ครับ
อุ้ยเดือนครึ่งแล้วตัวนี้พี่น้อง <laughs> สิบสาม สิบสามธันวานะครับเดือนครึ่งแล้วพี่น้อง
ครับ
ผ่านรอบสองรอบแล้ว
ครับ
นะครับเนาะให้ให้ย่อยๆเลยพี่น้องอ่าเป็นงัวสีมุมบักตานะพอเนาะ
ครับ
อ่าหูหน้าสีเสมอปากบ่พอว่า
ก็
เลยนิดนึงอยู่บ่
อันเลยเลยนิดนึงแหละครับ
เลยนิดนึง
ครับ น้อยนึง
อ่า กับเพิ่นขอโค้งโค้งใส่ปากพอดีล่ะ
ครับ ครับ
ตามสไตล์สายกระทบพี่น้องแข้งขาหนาขาดำโบเต็มขันประกันตำนี้คือเก่านะพอเนาะ
ครับ ครับประกันตำหนิครับ
ประกันตำนี้พี่น้องตอนนอกอยู่ตรงกลางขาหนาขวัญอยู่มองอ่านั่งทับพอดีเนาะ
ครับมองนั่งทับพอดีครับ
มองนั่งทับพอดีนะครับหน้าดำนะครับฉีดงามฉีดยาวเลยพี่น้องลูกสองในท้อง
ครับ
แข้งขาถือว่าใหญ่สมส่วนครับพี่น้องเครื่องงามนะครับโคนหางกลมพ่วงหางยาว
ครับ
ใช้ได้เลยแต่ว่าเพิ่ง เพิ่งแยกลูกไปบ่โดนแม่นบ่นี่
ครับแยกออกจากลูกมาบ่ทันได้ดนปานใดครับ
อืมพันได้เต็มปานใดนะพ่อเนาะ
ครับบ่ทันได้เต็มปานใดงัวนี่
เพิ่นก็สิเพิ่นก็สิเลี้ยงธรรมชาติพร้อมล่ะ
ครับงัวธรรมชาติงัวบ้านๆนี่แหละครับ
อืมแต่ว่าเพิ่นหาสิกินเก่งได้พี่น้อง
ครับ
อืมเขาเรียกคือราคาห้าหมื่น
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทราคาห้อง
ครับ
ราคาห้องสำหรับสาวนี่พี่น้องท้ายสูงเท่าใดนี่พอว่า
บ่แม่น
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ดอกครับ
ร้อยสี่สิบกว่าเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบสามสี่สิบสี่เนาะ
ครับ
ประมาณนั้นครับพี่น้อง
ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณนี้ครับเส้นหลังนี่เส้นหลังแดงแต่ว่าหลังดำ
ครับ ครับ
ใส่ได้เลยนะครับโบเต็มขันครับพี่น้องสำหรับสาวนี่นะครับเนาะแข้งขาถือว่าใส่ได้กระทู้ขากระชับขอขาใหญ่นะครับสมส่วน
ครับ ครับ
ดูสบายตาลำโตยาวเลยนะครับถ้าเลี้ยงเต็มๆนี่โอ้ท้ายเพิ่นเนี่ยสิเต็มคัก
ครับ ใหญ่แล้วครับ
ใหญ่เนาะ
ครับ
ใหญ่พี่น้องลูกแรก
เพราะว่ามันให้มันให้ลูกงามพร้อมนะงัว
อืมเดแต่ว่าได้แต่แม่เพิ่นมา
ครับ
ลูกบ่ได้
ครับเพิ่นบ่ขายให้มันเป็นลูกแม่นะ
<laughs>
เลยเอาแต่แม่มันมา
โอ้ยเพิ่นบ่ขายลูกให้
ครับ
นะครับสุดยอดพี่น้องห้าหมื่นห้า
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับต่อได้ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทราคาห้อง
ครับ
ต่อได้พี่น้องอ่านี่คือแม่ที่หนึ่ง
ครับ
นะครับแม่ที่สองบาทไปเบิ่งซ้ายบามันเลย
ครับ
บามันเลยเนาะพ่อเนาะตัวนี้เนาะ
ครับ
โอ้สุดยอดครับโคนหางเปเลดเฟดครับพี่น้องใหญ่
ครับ ตัวนี้ก็เปิดไว้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทก็คือกันครับ
ราคาซ้ำกัน
ครับ แต่ว่าเพิ่นทับได้เดือนกว่านี่แหละครับ วันนี้
อืม
บ่มีหลอดมีใบนะทับโตครับ
ทับโตไว้
ครับ
พอบามันเลย
ครับ
นะครับตัวนี้ก็เป็นงัวซ้ายอ่าบามันเนาะพอเนาะ
ครับ
ลูกผสมนะครับท้ายสูงประมาณร้อยสามสิบกว่า
ครับ ครับ
ร้อยสามสิบไปปลาย
ครับ แต่ว่างัว
แม่นบอพอ
งัวมันผ่านลูกหนึงแล้วล่ะครับ
อ๋อลูกแรกผ่านไปแล้ว
ครับ
อืม
นี่ลูกสองงัวมันอยู่กับลงสีเพิ่นนะจังว่ามันพี่
อ๋อ
ครับ
บ่อึดบ่อยาก
ครับงัวมันได้กินห้ำเพิ่นเอาห้ำให้กิน <laughs> มันเลยพี่
<laughs> โอ้ไปเลยพี่แต่ว่าลำตัวดีพี่น้องลำตัวยาวนะครับขวัญอยู่มองนั่งทับ
ครับ ครับ ครับ
อ่าบามันลูกผสมไม่แหละนะครับเนาะ
ครับ
อ๋ออู้พี่อีหลีเด้พี่น้องง่วงไหมนี่ก้มคูหรูเลย
ครับ มันได้กินดีนะมันมันอยู่กับลงสีเพิ่น
อ่า สีสีแดงกลับอะไร
ครับ
สไตล์เพิ่นนะครับ
ครับ
กล้ามเนื้อถือว่าดีกล้ามเนื้อไทย
ครับ
ถือว่าโอ้เต็มพี่น้องเต็มจำบำเลย
ครับ
ประกันตำหนินะพ่อเนาะ
ประกันตำหนิครับทกถอนครับ
ประกันทบประกันท้อนนะครับ
ครับ
แข้งขาถือว่าสมส่วน
ครับ
นะครับเนาะเพิ่นก็สิพี่โพดนะ
ครับ
<laughs> โอ้ยใช่ได้ใช่ได้นะครับเนาะเออโอ้หาหมื่นเจ็ดคือกัน
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
โอ้ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทคือกันพี่น้องโคนหางถือว่าใหญ่นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
สไตล์บามันเลย
ครับฮะ
พ่วงหางใหญ่ยาวเกือบหอดพื้นเลยครับพี่น้องสำหรับสาวนี่เนาะครับเนาะ
ครับ หางดกหางลาม
หางดกหางลามนะครับเกือบหอดพื้นเลยแข้งขาสมส่วนสมุดดีนะครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ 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 ครับ
ราคาห้องผสมพอบามันไว้
ครับต่อได้ครับ
เดือนกว่าแล้วติ
ครับเพิ่นสมเดือนกว่าแล้วครับ
อ่า
ลูกมันก็เห็นอยู่อยู่นำเพิ่น
อืม รุ่นเอา
ครับ
หลังเที่ยงทีลีได้พี่น้องโค่นหางจับสูงครับสไตล์บามันเลยนะครับเนาะ
ครับ งัวมันเพิ่นเลี้ยงดีนะมันอยู่กับโรงสีเพิ่น
เออ เออของกินหลาย
ครับ
อ่าโรงสีเพิ่นก็ก็รวยบอกง่ายซะเนาะ
ครับเพิ่นนั่นเอาห้ำให้แต่งัวเพิ่นนะ
เออ งัวเลยกินดีอยู่ดีนะครับเลี่ยมโตใส่ได้เลยพี่น้องถึงแม้ว่าหาหมื่นเจ็ดนี่ผสมพอบามันบ่ติดกะ
ครับ ก็ไป
บ่บ่เสียบ่เสียดาย
สมหลอด ครับ
<laughs> ไปใส่พอมีหลอดมีใบแห้งดีนะพอเนาะ
ครับ
โอ้ใส่ได้ใส่ได้สำหรับแม่นี่นะครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาทพี่น้องคอขากระชับดีนะครับแข้งขาถือว่าสมส่วนประกันตำหนินะพอเนาะ
ครับ ครับประกันตำหนิครับ
ประกันตำหนิประกันทกประกันถอนเนาะ
ครับ
โอ้สวยสวยสวยสำหรับสาวนี่นะครับห้าหมื่นเจ็ดพันบาทโอ้ ใส่ได้เลยพี่น้องอืม หูนี่พีบีแล้ว
ครับหู
หูบามัน
หูบามันนะครับ
<laughs> เออหูบามันพีบีแล้วนมบ่มีติงเนาะ
ครับบ่มีติ่งครับ
บ่มีติงฉีดงามพี่น้องมันเหมือนพึ่งแยกลูกบ่พอว่า
มันอันนี้
เต้านมยังไงอยู่เด้
ครับอันนี้เอาลูกออกมันก็บ่ทันได้ดนปานใดนี่นะเพิ่นแยกลูกมันออกไว้
อืม ครับ
มันก็นมมันเฮาก็สิยุบแน่
ลูกน่าสิเจ็ดแปดเดือนนี่เนาะเบิ่งทรงเนาะ
ครับลูกเจ็ดแปดเดือนนี่แหละครับ
อืมเพราะว่านมยัง ยังแบบเต้านมยังกันอยู่นะ
ครับมันยังนมมันยังไข่อยู่นะ
ยังไข่อยู่
ครับ
นะครับเนาะสำหรับสาวนี่โอ้ใส่ได้เลยครับใส่พอแดงกะแดง
ครับ
<laughs> ตอนนี้ใส่พอบามันไปเดือนกว่า
ครับเพิ่นทับบามันโตไว้ครับ
ก็รอลุ้นกันเบิ่ง อืมถึงบ่มีพี่น้องเอาไปกะจัดโหลดพี่น้องอยากได้พอได้ก็ใส่กันไปเลย
ครับครับ ครับ
งามนะครับแม่นี่กล้ามเนื้อมาเต็มดีครับ
ครับ
เครื่องดำนะครับเนาะ
ครับงัวมันสมบูรณ์ดีนะ
โบเต็มขันนะครับนี่คือแม่ที่สองห้าหมื่นเจ็ดพันบาทราคาห้องเนาะพอเนาะ
ครับ ครับ ครับ
อ่ามาเบิ่งสีเข้มๆบานพี่น้อง
ครับ
สีเข้มๆสาวน้อยบ่เนี่ย
ครับแม่สาวน้อยสมมันนี่เทื่อแรกนี่แหละครับ
ผสมไปแล้ว
ครับนี่สมมันตัวนี้ครับ
เอากับ อ่าก็พอนี่เลย
ครับ
ซี วาย หนึ่งสามสามนะครับเนาะพี่น้อง
ครับ
สองหลอดเลย
ครับ
ผสมไปตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาหนึ่งเดือนเต็ม
ครับ
นะครับผ่านรอบแล้วพี่น้องเปิดแล้วเปิดจักบาทครับตัวนี้
ครับ ตัวนี้เปิดสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับ
ราคาห้อง
ครับ ราคาห้องต่อได้ครับ
ท้ายสูง ท้ายสูงเท่าไหร่นี่ ร้อยสามสิบห้าบวก
ครับร้อยสามสิบกว่าอยู่หรอกครับ
ครับร้อยสามสิบห้าบวกลบครับพี่น้อง
ครับ
เป็นสีแดงผสมดำ
ครับ
เป็นสีแดงผสมดำพี่น้อง
เป็น มันอยากออกมุมบักตาลเนี่ยนะ
เออเข้มเลยแหละ
ตาลสุกครับ
เออเคลื่อนว่าแดงโบดบ่ฮะ
ครับ มันเป็นมันเป็น
<laughs>
งัวแดงโบดนี่แหละ
ครับ
ครับ
โอ้สุดยอดพี่น้องสำหรับสาวนี่นะครับนะผู้ใดมักเม็ดสีเข้มๆงัวสาวน้อยๆ
มันสีสีมันเข้มดี ครับ
แม่นี่ถือว่าใส่ได้เลย
ครับ
ราคาเท่าไหร่ก็พอ
ราคาสี่หมื่นเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
ครับต่อได้ครับ
ราคาห้องนะครับ
ประกันทกถอนประกันตำหนินี่แหละครับ
อ่าผสมกับพอซีวายหนึ่งสามสามไว้พี่น้อง
ครับ
ได้เดือนเต็มนะครับเนาะเอาไปรุ่นเอา
ครับ ครับ
เอาไปรุ่นเอาครับพี่น้อง
มันเป็นว่าแม่สาวสมเทือเรียกนะ
อ่างัวแม่สาวผสมเทะเลโค่นหางกลมนะครับเครื่องดำ
ครับ
อ่าดำบัดโตพี่น้องบอกง่ายซะสีนี่คือสีแดงดำ
ครับ
นะครับ เข้มไปหนา
ครับ
งัวแม่นี่ถ้าได้ลูกสองไปแล้วนี่แห้งสีดำก็เก่า
ครับ <chuckles> สีมันก็สิเข้มกว่านี้อีก
เข้ม เอ่อมุมบักตาลแบบบักตาลหนักเลย
ครับ ครับ
นะครับเนาะ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทคือราคาห้องชีดงามพี่น้องคอขากระชับอ่ากระถูขาถือว่าใส่ได้นะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อ่าหน้าหน้าสวย
ครับ
นะครับหน้าหวานดีพี่น้องให้งัวสามโตให้ถึงสามโตแสดงว่าพี่น้องฟ้าวโทรมาเด้อบ่ถ้าโทรมาซ่านี่บ่ทันเด้
บ่ทันแล้วครับ <laughs>
ราคาถือว่าใส่ได้นะครับเนาะอ่ามาเบิ่งแม่ใหญ่ๆประกันทองแม่นบ่แม่นี่
ครับ ครับ เมียนี่ประกันท้องครับเพิ่นตรวจท้องแล้วครับ
อืมอัลตราซาวด์เรียบร้อย
ครับ
ลูกใดในท้อง
งัวลูกสองครับ
ลูกสองในท้อง
ครับ
อ๋อสุดยอดพี่น้องถ่ายสูงมาร้อยสี่สิบกว่าๆนะพอเนาะ
ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบสอง สี่สิบสาม
ครับ
ตีใส่สี่สิบห้าบวกลบ
ครับ
เป็นลูกผสมบามันเลยแหละ
ครับ เป็นสายของบราห์มันนี่นะครับ
อืมเปิดไว้จักบาทพอ
เปิดเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทราคาห้อง
ครับต่อต่อได้ครับ
ต่อได้พร้อม
ครับ เพราะว่ามันเป็นงัวประกันนะครับ
นะครับเนาะ
นี่
อ๋องัวประกันท้อง
ครับ สมพรนี่ครับ
อืมผสมไว้แล้วพี่น้อง
ครับ
อ่ากับพอกาเลตเนาะ
มันได้ ครับ มันได้สี่สี่เดือนเลย
เค เอฟ หกแปด ใบหลอดหลอดกาเลตใบหลอดกาเลตพี่น้องผสมไปตั้งแต่สิบสามกันยายนที่ผ่านมากำหนดข่อยคือยี่สิบแปดมิถุนายนนี้นะครับเนาะ
ครับ
ประกันท้องกันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกราสี่เดือน
ครับ
สี่เดือนครับพี่น้องสำหรับ
เพราะว่า เพราะว่าตรวจแล้วครับ ตรวจแล้วประกันม่านประกันถกถอนประกันตำหนินะครับ
อืม ประกันทุกอย่าง
ครับ
บ่ประกันแค่ตัวผู้ตัวแม่
ครับ <laughs>
อืมท้ายสูงร้อยสี่สิบได้ครับพี่น้องร้อยสี่สิบกว่าๆพุ่นละนะครับเป็นสีสไตล์จำปาเนาะพ่อเนาะ
ครับ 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 เป็นสีจำปานี่แหละครับจำปาแดงนี่แหละ
เป็นสีจำปา จำปาแดงนะครับเนาะอ่าตะโหนกอ่าเลื่อมขาหนานิดนึงเพราะว่าตะโหนกฐานเพิ่นกว้าง
ครับ ครับ ครับ
อ่าตะโหนกขาเพิ่นกว้างพี่น้องเนาะเออกว้างข้อสร้างงามครับฉีดฉีดบาง
ครับ ครับ
นะครับเนาะนมซีอยู่บ่พ่อ
นมมันนี่ซีครับบ่มีติ่งครับ
บ่มีติงเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าขอขาถือว่ากระชับแข้งขาใหญ่สมส่วน
ครับ
smooth พี่น้อง smooth ดีลูกสองหรือลูกสาม
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองในท้อง
ครับ
อืมใส่ได้
ครับ
โบเต็มคันเลยนะครับคลิปหูดำเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าหน้าดำนะครับ
ครับ
อ่าขวัญอยู่หมองนั่งทับหลังใหญ่
ครับ
นะครับเนาะใส่ได้เลยพี่น้องสำหรับสาวนี่นะครับ
เป็นเป็นงัวหูพร้อมนะ
อ่าเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
โอ้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาทเครื่องดำครับพี่น้อง
ครับต่อได้ครับ
อืมนี่เครื่องเพิ่นดำดำนะครับเนาะ
ครับ
อ่าลูกลูกสองพอเพิ่นว่า
ครับลูกสองครับ
อ่าลูกสองให้ง่วงอยู่นี่คือให้ดีแท้
<laughs> มันแมงมันตอม
<laughs> หรือแมงวันตอมตาบ่ <laughs>
<laughs> ครับ
โอ้สุดยอดพี่น้องแข้งขาถือว่าใส่ได้เลยสำหรับสาวนี่นะครับเนาะ
ครับ
อ่าผสมพออากาศเลย เค เอฟ หกแปดใบ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทราคาห้อง
ครับ
นะเอิกถือว่ากว้างอยู่ได้พี่น้องสำหรับสาวนี่ราคานี่ประกันทองสี่เดือนก็ถือว่าบ่แพงเกินไปเนาะพอเนาะ
ครับ
บ่แพงเกินไปนะครับเนาะ
มัน มันเป็นงัวประกันนะครับ
เออก็สมสมราคา
ครับ
นะครับพี่น้องท่านใดสนใจก็ฝากโทรมาหาพอสีนะครับเนาะ
ครับ
เบอร์ยังพอเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสองสองครับ เก้าสองห้าเก้าศูนย์สามครับ
ครับพอสีนะครับเนาะ
ทอสีนาแต่ครับ
บ้านหน้าแต่ตำบลนาแต่อำเภอเมือง
ครับ
จังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งสีสาว
ครับ
สีสาวสีสี
ครับ
นะครับสีสาวสีสีพี่น้องอ่าตัวนี้นะครับท้ายสูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าๆนะพ่อเนาะ
ครับ
บ่าวจูนคิดว่าน่าจะถึงร้อยสี่สิบหายดอกนะพ่อ
ถึงอยู่ดอกครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ครับ
พ่อว่าบ่
ถึงอยู่ดอกผมก็สูงมันนี่ร้อยประมาณร้อยหกสิบอยู่ นี่มันก็สิอยู่วางร้อยสี่สิบกว่าอยู่ดอกครับนี่
อืม ร้อยสี่สิบนะครับ
ครับร้อยสี่
ย่าง
ครับร้อย
ย่างร้อยสี่สิบเลยนะครับเนาะ
ครับยังร้อยสี่สิบอยู่ดอก
อ่าเจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
ประกันทองสี่เดือน
ครับ
ทองลูกสองในทองก็พอกาเล เค เอ็ม หกแปดครับพี่น้องโค่นหางไงเด้สาวนี่
ครับ
สไตล์สีจำปาแดงนะครับเนาะ
เพิ่น เพิ่นให้ลูกงามนะลูกมันงามงามเห็นลูกมันอยู่
อ่า ครับ
ครับ
อืม
เพราะว่าให้ลูกงามลูกหนาลูกแดง
เป็น โตเพิ่นก็เป็นสไตล์บามันแล้วเนาะ
ครับ
ลูกผสมบามันแล้วสี่เจ็ดหมื่นเจ็ดพันบาท
ครับ
ลูกสี่เดือนพี่น้องแล้วก็สาวนี่สาวน้อยผสมพอ
ครับ
ซี วาย หนึ่งสามสามเนาะ
ครับ
ในเดือนหนึ่ง
ครับ
เดือนเต็มแล้วพี่น้องอ่าสี่หมื่นเจ็ดบ่ฮะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทท้ายสูงร้อยสามสิบไปปลายแม่นบ่
ครับ
ร้อยสามสิบไปปลายครับพี่น้องอ่าสามสิบห้าบวกลบนะครับเนาะ
ครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทแล้วก็สองสาวนี่
สอง
อ่าตัวละ
ตัวละห้าห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ด ตัวละห้าหมื่นเจ็ดอ่าแม่นี่เป็นสไตล์ลูกผสมบามันแล้วนะครับกล้ามเนื้อดีพี่น้องท่ายเบิ่งที่ล่ะก้มคูรูเลยท่ายเพิ่น
เป็น ครับ ครับงัวมัน งัวมันสมบูรณ์ดีนะ
<laughs> งัวสมบูรณ์ดีนะครับอ่าเส้นหลังเที่ยงทีรีพี่น้องสีอ่ากาบไรนะพ่อเนาะ
ครับ
กาบสไตล์กาบไรพี่น้องหลังเข็มนะครับห้าหมื่นเจ็ด
ห้าหมื่นเจ็ดครับ
ห้าหมื่นเจ็ดเพิ่นว่าผสมบามันได้เดือนหนึงแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าบ่มีกะรุ่นเอา
ครับ
รุ่นเอานะครับแล้วก็แม่นี่
คันมันบ่มีก็ไปทับใหม่คันมันบ่ติดก็ไปทับใหม่เพราะว่ามันเห็นลูกเห็นหยังมันอยู่นั่นนะ
อ่า เออ
มันได้ลูกหนึ่งอยู่
แม่นี่ก็ห้าหมื่นเจ็ดคือกัน
ครับตัวนี้ก็ห้าหมื่นเจ็ดคือกันสายกระทบครับ
สายกระทบ สายกระทบนะครับเนาะ
ครับ
อ่าตอนนี้ผสมกับมือ
สมแล้วครับ
สมกับพออ่ายังฮะ
นี่เด้
ใบอ่าพออันนั้นช็อกโกแลตเนาะครับเนาะ
ครับ
สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งพี่น้อง ยู เอ็น สี่หนึ่งเจ็ดทับหนึ่งพอช็อกโกแลตอ่าเดือนหนึ่ง
ครับ
เดือนครึ่ง
เดือนครึ่งเลยล่ะครับ
เดือนครึ่งแล้วพี่น้องล่อล่อรุ่นเอา
ครับ
ล่อรุ่นอันเดอร์ซ่าเอาพี่น้องสูงร้อยสี่สิบกว่าๆเนาะ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่ดอกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ครับ
นี่คือทั้งหมดสี่สาวสี่แม่
ครับ
ที่พ่อสีเปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งมือนี้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวจูนต้องขอบคุณพ่อสีเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้บ่าวจูนพาพี่พาน้องอ่ามาเบิ่งงัวงามๆนะมือนี้ครับแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์จูเลเดอร์ by หัวดงซิตี้ครับเป็นกำลังใจให้บ่าวจูนให้คลิปการเกษตรสาระดีๆหาเลาะเบิ่งงัวงามๆแบบนี้ฝากพี่ตอนน้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณครับพ่อสวัสดีครับ